นี่นะคะ ป้าน้องก็จะสร้างแบบค่ะ ทีแรกสร้างแบบเราก็ไม่ได้ระบายสี แล้วพอจะเอามาทำใหม่เนี่ยก็หายาก นะคะป้าน้องก็เลยสร้าง แบบกับกระดาษ แล้วก็ระบายสีไว้ แล้วก็เก็บตัวอย่างที่ทำไว้นะคะ เวลาทำครั้งต่อไปจะได้ไม่ยากค่ะ มีแบบมากมายป้าน้องเก็บไว้เป็นแฟ้มเลยนะคะเนี่ย เก็บไว้เป็นแฟ้มเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้จะสูญพันธุ์นะคะ ถ้ำเชียงดาว นี่ค่ะ ตัวนี้จะง่ายค่ะ เวลาสอนเด็กใหม่ๆป้าน้องจะให้ทำตัวนี้ ป้าน้องรวบรวมไว้เนี่ยค่ะ ก็จะมีตัวที่ทำไว้ดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็ แบบที่ระบายสีไว้ สะดวกในการทำครั้งต่อไปนะคะ เนี่ย มีเยอะมากค่ะ คุณจะเอาชนิดไหนล่ะ ที่แรกก็เริ่มจากผีเสื้อแมงปอ มีคนท้า บอกว่า ทำนู่นทำนี่ได้ไหม ก็ลองทำ ตั๊กแตนตำข้าวพอชอบค่ะ เนี่ยก็คิดเองทำเอง ก็ นี่จะเก็บตัวอย่างไว้นะคะ พอนานเดี๋ยวจะจำไม่ได้ เนี่ยค่ะ ตั๊กแตนตำข้าว ค่ะ ก็เก็บใส่สมุดรวบรวมไว้นะคะ มีคนเขาพยายามขอแต่ไม่ให้ อันนี้แมงช้างค่ะ เวลาเราทำเราจะได้ไม่ต้องไปเปิดสมุดดู ก็เปิดจากอันนี้ดูมันก็จะมีเห็นไหมคะเนี่ย ก็จะมี สีของปีก วิธีทำหัว แล้วนี่ก็จะมีทำขาหน้าขาหลังจะมีให้เสร็จเลยค่ะ นานไปก็จะได้ใบรับรองของสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมด้วยนะคะ
มี
กระดาษสากับปั้นดินไทยค่ะ หมดอายุแล้วไม่ได้ต่อแล้วค่ะ ยากหน่อยก็ปั๊บปาบนี่แหละค่ะ ก็จะเก็บวิธีทำตั้งแต่เริ่มต้น แบบนี้ไม่ได้เก็บโฟมที่เกาไว้นะคะ เนี่ย ยากไหมคะ ก็ไม่ทราบว่าทำได้ยังไง ทีแรกก็ไปซื้อกบจริงๆมาดูที่ตายแล้วค่ะ พอข้างหลังไปอเมริกาแล้วก็เจอหนังสือก็ซื้อมา มีที่เก็บของนะคะ ไม่ต้องถือกระเป๋าก็ได้นะคะ อยากเก็บภาชนะก็ได้ หวีก็ได้ค่ะ ลิปสติกก็ได้ เงินก็เก็บข้างหลังค่ะ จะซ่อนได้ ใช้เสร็จแล้วเราก็ปิด ปิดซิปนะคะ คนก็ไม่รู้เราหรอก